ถ้าเขาล้มหายตายจากหรือถ้าเขาเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยจิตเขาก็ผูกอยู่ในที่จุดเดิมเขาครับเพราะพวกนี้พวกนี้ต้องการอยากจะสร้างถิ่นของตนเองเนี่ยให้เป็นมหาอำนาจจริงๆนะครับ เขาอาจจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้เป็นเป็ดเป็นไก่เป็นลิงเป็นช้างเป็นหมูเป็นสุนัขอะไรก็แล้วแต่เถอะหรือเป็นมนุษย์ แม้จะเป็นเทวดาหรือเป็นอสุรกายหรือเป็นเปรตก็แล้วแต่เลยแต่ก็อยู่ในโซนนี้ทั้งหมดเลยครับ เริ่มคิดดูนะว่า กรรมบุคคลทำกรรมเช่นใดก็ได้รับผลเช่นนั้น วันดีคืนดีสังเกตดูที่ว่า เดี๋ยวก็มีประเทศสลาดอื่นๆไปเบียดเบียนเขา ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีก็คือกรรมที่หมู่สัตว์นั้นทำไว้อะมันจะออกมาเป็นน้ำท่วมบ้างแผ่นดินไหวบ้างภูเขาไฟระเบิดบ้างนะครับ มีรอยเลื่อนเขาก็จะต้องเจ็บปวดกันอยู่อย่างนั้นแหละ คือกลุ่มเหล่านี้เขาไม่เข้าใจเรื่องคติสมบัติคติวิบัตินะครับ ถ้าเข้าใจคติสมบัติคติวิบัติเนี่ยอย่างเราเราศึกษาเรื่องกรรมนะครับ ถ้าเรารู้ว่าตรงไหนมันเป็นคติวิบัติ มันจะต้องย้ายหนีนะครับ เพราะมันที่ตรงนั้นไปอยู่แล้วบาปมันจะให้ผล มันไม่ใช่บุญให้ผลนะครับ แต่ด้วยความที่มันไปยึดติดด้วยตัณหาด้วยด้วยอุปาทานเนี่ยกามุปาทานทิฏฐุปาทานศีลพัตุปาทานอัตวาทุปาทานใช่ไหม ยึดมั่นชอบตรงนี้ แล้วยึดมั่นความเห็นว่าตรงนี้ดีแล้วก็วางระบบระเบียบตรงนี้ไว้หมดแล้ว แล้วก็มีอัตตาตัวตนว่าอย่างตนเองต้องอยู่ที่ตรงนี้เท่านั้น เข้าใจยังอุปาทานมาเล่นงานมันมาจากอะไรตัณหาเป็นปัจจัยแก่อุปาทานอุปาทานก็เป็นปัจจัยเขาทำกรรม เขาทำกรรมก็ก็มีอัตลักษณ์ของเขาแบบนั้นแหละ เขาก็ได้พบได้อะไรต่างๆแล้วก็ชาติชรามรณะก็อยู่บริเวณเหล่านั้นใช่ไหมเพราะเขายึดมั่นตรงนั้นใช่ไหมครับ นี่เป็นแบบนี้นะฮะ ฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า กรรมมันจะ มันไม่เคยลืมเราไง แต่เราเนี่ยลืมกรรมได้นะครับ แต่บาปกรรมเนี่ยจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ถ้าเราดูอย่างพวกกลุ่มเมียนมาเขาก็ บ้านเขาทำมาหากินได้เขามาชั่วคราวนะครับเขามาทำมาหากินในไทยเรา แต่สังเกตดูที่กลุ่มที่มาทำมาหากินเบ็ดเสร็จเนี่ยเขาก็ส่งเงินกลับประเทศ เขากลับไปส่งไปไหน ถ้าเขาสนับสนุนฝ่ายต่อต้านเขาก็สั่งไปสนับสนุนก็ไปไปเบียดเบียนกันไปประทุษร้ายกัน กลุ่มชนเหล่านี้ที่เขาสืบเชื้อสายมา ดี เอ็น เอ มาพันธุกรรมมาและเขาเคยเวียนว่ายในสังสารวัฏในแอเรียนั้นเนี่ย พอเขามารวมกันอยู่นะที่เห็นไหมที่ทำงานเนี่ยตึกก็ถล่มเล่นเขาอีกดูดิ มันไม่ลืมเขาเลยนะเนี่ย หรือ นี่นี่ตรงเนี้ยชี้ให้เห็นว่า จากที่เขาทำกรรมถ้าคนที่ทำกรรมไม่ดีมารวมอยู่ณที่ใด แล้วมามาอันนี้ไม่ได้ไปว่ากันนะแต่พูดเชี้เห็นเรื่องคติสมบัติคติวิบัติ อุปธิสมบัติอุปธิวิบัติกาลสมบัติกาลวิบัติแล้วก็ประโยคะสมบัติประโยคะวิบัติไอ้สี่ประการนี้แหละที่จะให้กุศลให้ผลและบาปให้ผล เราก็จะสังเกตดูว่าอย่างญี่ปุ่นเนี่ย สังเกตดูดีว่า แผ่นดินไหวตลอด ภูเขาไฟก็จะระเบิดเขาก็พยายามสร้างระบบทั้งหลายต่อสู้ ตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงปัจจุบันสังเกตดูที แต่ถ้าคนเขามีสติปัญญาทั้งหลายเหล่านี้เขาเข้าใจตรงนี้เขาจะต้องหนีออกมานะครับ จะต้องเปลี่ยนประเทศมาตั้งนานแล้วสมัยยุคที่มีสามารถหาที่อยู่ที่มันอุดมสมบูรณ์ก็ได้ใช่ไหมครับ เนี่ยเขาต้องหาเขาต้องย้าย แต่เขาทำอะไรเป็นเหตุให้เขาไม่ย้ายเพราะตัณหา เพราะอุปาทาน เพราะการยึดมั่นถือมั่นของเขาที่มันไปชอบที่ตรงนั้นแล้วมันไม่ออกครับ และบาป และในที่สุดจริงบาปก็ให้ผลเขาแล้วแล้วเราเล่าแล้วแล้วเราเล่า แม้ต่อให้เขาเสียชีวิตตรงนั้นอีกเขาก็มาเกิดใหม่อีก มาเกิดใหม่อีก แต่ถ้า เหมือนอย่างนี้ เหมือนกรณีทำไมเราต้องทำกรรมไปเกิดเป็นสัตว์นรก ทำไมทำกรรมไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทำไมทำกรรมไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายทำไมทำกรรมไปเกิดเป็นมนุษย์แต่ละจุดแต่ละจุด อย่างที่พูดเมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่า เหมือนกัน <coughs> พุทธบริษัท ในยุคที่พระพุทธเจ้ามาอุบัติเกิดขึ้นโอ้โห มากันฟูบเลยนะ ไอ้คนที่เขามีคติสมบัติกาลสมบัติอุปธิสมบัติและประโยคสมบัติเนี่ยเขาก็ฟังธรรมฟังธรรมเขาบรรลุหมดเลยนะเขาไปหมดแล้ว แต่กลุ่มที่อย่างเราเราท่านทั้งหลายที่ติดเลยครับ ก็ยึดอยู่ตรงนั้นแหละแต่เนี้ย พอคำสอนพระเจ้าเคลื่อนตัวแล้วแต่เนี้ย เคลื่อนไปลังกามันก็ไม่ไปด้วย เคลื่อนมาสุวรรณภูมิมันก็ไม่มาเพราะมันวนอยู่ตรงนั้นน่ะมันก็เฝ้าอยู่นั่นแหละครับ แล้วคำสอนก็ไม่รู้เรื่องเลยแต่เนี้ย เพราะพระพุทธเจ้าเสด็จไปแล้วโดยคำสอนเนี่ย เสด็จไปลังกาเสด็จไป <coughs> ไทยเอ่ยกัมพูชาเอ่ยเนี่ย ทั้งแถบนี้หมดแล้วหรือไปแถบยุโรปว่าไป แต่ตนเองด้วยความยึดมั่นถือมั่นในที่ตรงนั้นก็เวียนว่ายอยู่ในที่ตรงนั้น แล้วก็ไม่รู้คำสอนแล้ว ถ้าเราไปตามจุดต่างๆเราก็จะเห็นเด็ก เยอะมาก ที่ประสูติก็เยอะที่ตรัสรู้ก็เยอะที่หมุนกงล้อธรรมจักรที่ปรินิพพานแม้สัตตมหาสถานเนี่ยดูสิ มันไม่รู้เรื่องกันเลยครับพวกเราไปเอาของไปไหว้ปั๊บมันก็วิ่งแย่งกันฟูหมด เนี่ยคือ คือกลุ่มยึดมั่นถือมั่น และเขาไม่ยอมย้ายนะ เพราะเขาไม่มีองค์ความรู้แล้วก็มันใจไม่แข็งพอ บางทีรู้นะ รู้นะว่า ตรงนี้มันเราทำประโยชน์อะไรไม่ได้แล้วเราก็ขับเคลื่อนตัวเองควรไปหน้าที่ที่ทำประโยชน์ได้ใจมันไม่ชอบ มันไม่ชอบบรรยากาศอย่างนั้นเราติดพื้นที่ มันไม่ใช่ดีหรือไม่ดีนะครับต่อให้ห้องเล็กๆมันก็ติด ต่อให้ที่แกรนแกรนขนาดไหนมันก็ติดท่านเห็นไหม ขนาดมีแค่ต้นโพเงี้ยเก่าๆมันก็วนสร้างเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะกันอยู่แถวนั้นแหละเต็มไปหมด และไม่เคยคิดขวนขวาย เพราะว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องคติตรงนี้มันเป็นวิบัติ บาปให้ผลเขา แล้วร่างกายเขาก็เริ่มอ่อนแอก็เป็นอุปอุปธิวิบัติอีก และกาละผู้นำเขาในที่นั้นไม่เป็นมิจฉาไม่เป็นสัมมาทิฏฐิ บาปให้ผลเขา และเขาประโยคะประกอบ ประกอบประโยคะความเพียรผิด ก็วนอยู่งั้นนะ เสียชีวิตปั๊บก็วนในที่เดิมแต่จะมาเป็นอะไร และบาปก็จะให้ผลตามกำลังที่เขาทำกัน นี่เป็นแบบนี้ นั้นสถานที่บางที่แผ่นดินไหว สถานที่บางที่น้ำท่วม สถานที่บางที่เนี่ยภูเขาไฟระเบิด สถานที่บางที่เป็นสลัม สถานที่บางที่เนี่ยมีแต่ยาเสพติดเต็มไปหมด แต่มันไม่มันไม่อยากย้าย ฉะนั้นเวลาจะย้ายบุคคลเหล่านี้ ทางการก็ใช้ระบบหรือไม่ไล่ที่ เผาบ้างอะไรบ้างใช่ไหม ร้องระงมระแงมันไม่อยากย้าย เขาบอกเขาจะไปสร้างให้ดีๆให้มันก็ไม่ไป มันยากจริงๆครับเพราะกรรมของเขามันสอดคล้องอันนี้ไม่ได้ไปว่าเขานะว่าเราเห็นแบบนั้นไหม เราเห็นแบบนั้นไหม และ เราเป็นแบบนั้นไหม ก็เลยบอกว่าในสมัยอดีตเนี่ยอย่างพวกที่ผีตองเหลืองเนี่ยมันจะไปอยู่ไม่เป็นที่ไปเรื่อยๆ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 เนี่ย แต่พวกนี้สูญพันธุ์แล้ว กับพวกที่ยึด เข้าไปก็สร้างบ้านแปลงเมืองสร้างบ้านสร้างเมืองเบ็ดเสร็จปุ๊บก็ยึดอยู่อย่างนั้นเนี่ยมันก็เลยมีสองกลุ่มเห็นไหมผิดทั้งคู่นะ ไอ้เลื่อนลอยก็ผิด ไอ้ทำไร่เลื่อนลอยก็ผิด ทำลายป่าไปเรื่อยแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวไม่ได้แต่เข้าเผ่าพันธุ์นี้ก็หายไป ไอ้พวกที่อยู่กับที่แล้วยึดไม่พัฒนาอะไรเลยก็ผิดบาปจะให้ผลกูก็อยู่อย่างนั้นแหละและ แทนที่ตนเองจะมีศักยภาพในการทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ทำ ไปทำลายศักยภาพตนเองความสามารถของตนเองแล้วก็จมอยู่อย่างนี้นี่กลุ่มหนึ่ง ทีนี้เราควรเป็นอย่างไร เราไม่ควร เอ่อ ประเภทเลื่อนลอย กับการยึดติด แต่เราควรเป็นอย่างกลุ่มที่เป็นมัชฌิมา ไอ้คำว่ามัชฌิมามันจะมาเข้าตรงนี้แหละ แต่จะพวกกามสุขาริกานุโยคก็เป็นส่วนสุด อัตตกิลมัฏฐานุโยคก็ที่เป็นที่สุดใช่ไหม พวกกามตัณหาเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวหนึ่ง พวกภวตัณหาก็ ยึดติด วิภวตัณหาไม่พอใจนิดหน่อยก็ไป คือไม่ เอ๊ะ มันไม่ ไม่พอใจคนนี้หน่อยไปดีกว่า ไม่พอใจคนนี้ไป อีกกลุ่มหนึ่งก็ยึดว่ากูจะอยู่กับคนนี้แหละ กูจะอยู่กับคนนี้ อยู่ที่ตรงนี้แหละ กูไม่ไปไหนแล้ว ก็ติดก็ผิดอีก มันก็เลยไม่ได้ตัวคำว่า ชาญฉลาดในการสัมพันธ์ อย่างเมื่อตอนที่ตรงนี้ ไม่ตรงที่ตรงนี้ ตอนนี้เราสามารถที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นประโยชน์ ดึงคนมาศึกษา ดึงคนมาปฏิบัติ หรือเป็นแหล่งให้ประโยชน์แก่ชุมชน ทำให้มันเป็นแหล่ง สร้างมันเป็นเหมือนแลนด์มาร์ค สถานที่ที่ทุกคนมา มาได้กุศลกัน ก็ ตรงนี้ก็ทำเต็มที่เลย แต่ถ้าวันใดวันหนึ่ง มันไม่ไหวแล้ว มันล้าง มันคนไม่ได้ให้ความร่วมมือใดๆไปเสร็จ ก็อย่าไปทนอยู่มันครับ ไปเหอะ ไปหาที่ไหนก็ได้ ที่มัน มันสามารถที่จะสร้างประโยชน์นะครับ เห็นไหม เราไม่ใช่ว่า เราไม่ เราเห็นว่ามันจะทำประโยชน์ได้ก็เร่งทำมันชั่วหนึ่ง ช่วงหนึ่งของชีวิตเท่านั้นครับ เห็นไหมว่าเราไม่ใช่เลื่อนลอย และเราไม่ยึดติดด้วย พร้อมที่จะทำประโยชน์เต็มที่นะครับ เพราะชีวิตนึงมันสั้นใช่ไหมครับ พอทำเสร็จปุ๊บ อ้าว คนไม่เห็นดีด้วยอะไรด้วยเลย โอ้โห รู้สึกว่า มันหินเกินไป ก็จาริกไปหาที่ที่มันดีที่สุด นะครับ เพื่อหรือถ้าพุทธศาสนามันเคลื่อนตัวไปแล้ว นะครับ ท่านก็อย่าไปดักดานอยู่ตรงนี้นะ อยู่ทำไมอ่ะ อยู่แล้วมันไม่สามารถทำประโยชน์ หรือว่าคำสอนพระเจ้ามันไม่ได้แพร่หลายได้เลยอ่ะ ท่านจะอยู่ทำไม ไม่ควรอยู่ <coughs> สมมติว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเคลื่อนจากวังโป่งไปอยู่ชนแดนเนี่ยท่านไปอยู่ชนแดนเถอะ ถ้ามันเคลื่อนจากชนแดนไปอยู่สิงห์บุรีท่านไปอยู่สิงห์บุรี จากสิงห์บุรีไปสุพรรณท่านไปสุพรรณ ไปลพบุรีท่านไปลพบุรี ท่านให้ดูตรงนั้นเป็นเกณฑ์ แต่อย่าเอาทิฏฐิหรือตัณหาตนเองเป็นเกณฑ์ บางคนก็ไม่ไปดีกว่า มันจะเจริญตรงไหนเรื่องของมันเนี่ย ไอ้อย่างนี้ก็ทิฏฐิกินอีกนะครับ ฉะนั้นช่วงชีวิตของมนุษย์เนี่ยท่านต้องรีบขวนขวายและชาญฉลาด ท่านไปสร้างให้เกิดขึ้นแล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางได้ไม่ได้ ให้เผยแผ่ได้ไหมทำให้เต็มที่ นี่เป็นแบบนี้วิธีการ แต่ก่อนมันไม่มีใครบอกเราแบบนี้ไง เราก็ไปเรื่อย ชอบอยู่ตรงไหนก็อยู่อะไรเงี้ย มัน มันไม่พอ มันไม่พอต่อการก่อชีวิตที่เราจะมาสร้างบารมีสร้างอะไรกันเนี่ย ตรงไหนที่มันสร้างได้ท่านอยู่สร้างเลยครับ สร้างรวมตัวกันทำเต็มที่เต็มศักยภาพเต็มความสามารถนะครับทำเลยครับ เพราะมันชีวิตมันสั้น ท่านทำได้อะไรไม่เยอะหรอกจบแป๊บเดียวจบเลยชีวิตเนี่ย หายใจไม่กี่เฮือกก็จบแล้วต้องเปลี่ยนผ่านแล้ว และอย่าไปกลัวว่าเมื่อเราสร้างทายาทสร้างอะไรไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคนรุ่นหลังมันไม่รับต่อก็เรื่องของมัน เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นท่านเสียชีวิตไปเดี๋ยวท่านก็จะต้องมาเฝ้าอีกทีเดี๋ยวนี้ต้องระวังนะถ้าแบบเนี้ย มันนั่งเฝ้านอนเฝ้าอยู่ร้องห่มร้องไห้อยู่นั่นแหละ นั้นเราต้องไม่เป็นแบบนั้น ทำแล้วเต็มที่เต็มศักยภาพวางแผนวางระบบทั้งหมด แต่เมื่อมันเกินเหตุปัจจัยที่เราจะไปควบคุมได้ อันนั้นก็ปล่อย นะครับ ถ้าท่านในกรณีอย่างนี้แปลว่าเข้าใจ เหมือนกรณีอย่างเงี้ยเนนเอยอะไรเอยเนี่ยท่านทุ่ม ให้เหตุปัจจัยก็เต็มที่นะครับ ต้องเข้าใจอยู่ ถ้าเราต้องการอยากจะประกาศ คำสอนทั้งหลายและอีกจุดหนึ่งก็คือ ทุกวันเนี้ย ตามสำนักต่างๆตามที่ต่างๆเนี่ยมันมีอัตลักษณ์เฉพาะตัว มีวัฒนธรรมมีความเชื่อเขานะอย่าไปแย่งเข้ามานะครับ อย่าไปแย่ง เขาชอบตรงไหน เขายึดติดตรงไหนถ้าเราไปดึงมาปุ๊บจะศัตรูเต็มไปหมดเลยครับ ศัตรูท่านจะเต็มไปหมดเลย ไปแย่งโยมวัดกอมาอย่างเงี้ย ไปเอาพาวัดกอมาเว้นแต่เขาจะมาแค่ชั่วครู่ศึกษาอะไรต่างๆก็ยึดโยงกันไปนะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ให้ชัด ไอ้กรณีไปแย่งเนี่ยมันเป็นมันมีมัจฉริยะในมนุษย์น่ะอาวาสามัจฉริยะหวงที่อยู่ กุลมัจฉริยะหวงโยมอุปถากหรือพวกพ้อง ลาภมัจฉริยะผลประโยชน์ใช่ไหมครับ วันนมัจฉริยะ สีผิว อัตลักษณ์ของเขา แล้วก็ตัว ธรรมมัจฉริยะทิฏฐิและข้อมูลของเขา ถ้าคำสอนของเราไปสอนแล้วไปทุบทิฏฐิเขาเนี่ยเขาบอกว่าเราเนี่ย เขาไม่ใช่หาคำสอนพระเจ้านะครับคนทุกวันเนี่ย ไปทุบทำลายเขาเนี่ย ซึ่งตรงนี้ท่านต้องเลิกทิฏฐิ ตรงนี้ออก แล้วก็สอนเป็นกลางๆสอนคำสอนพระเจ้าไป หน้าที่ของเราเราก็บอกว่านี่มีหลังพิงก็คือพระเจ้า พระเจ้าเป็นที่พิงพักพิงของเราแล้วก็นี่พระเจ้าว่าอย่างนี้ว่าอย่างนี้แต่ว่าใครจะทำไม่ตรงคำสอนพระเจ้านั้นไม่เกี่ยว อาจจะมาเป็นผู้ประกาศบอกหลักการหนึ่งสองสามสี่ห้า เป็นแบบนี้ว่างั้นเถอะ เออถ้าเข้าใจอย่างนี้ท่านทั้งหลายจะโล่งครับ ถ้าอย่างนั้นก็เออ เราเห็นคนนั้นนั้นเดี๋ยวเอามาช่วยงานหน่อยไปดึงคนนี้เสียเลยครับเสียเลยนะครับ มันเป็นปัญหามากนะครับ เป็นปัญหามากๆเอาไปเราเขามาเรียนรู้กับเราแป๊บเดียวเราก็อย่าไปยึดนะครับว่าเขาจะต้องอยู่กับเรา บางทีเขามีเจ้าของเขาอยู่นะครับ เจ้าของเดิมของเขาอะครับสังกัดสังกัดของเขาอะไรของเขาเนี่ย นั้นพวกเราต้องต้องรู้และต้องเข้าใจ ในการดำเนินชีวิต เพราะว่ามันเป็น และและเราต้องตื่นขึ้นมานะครับรีบ ชีวิตอย่างเราเราเนี่ยมันสี่สิบห้าสิบกันแล้วเนี่ย หกสิบนี่อย่างพระอาจารย์เนี่ยหกสิบ เนี่ย ถ้าไม่รีบ ขวนขวายเสียเราอยู่ในโลกใบนี้แล้วหมดแรงครับแป๊บเดียวแรงหมดแล้ว ทำได้อะไรไม่เยอะฉะนั้นตรงไหนที่มันเป็นประโยชน์ขวนขวายทำ แล้วก็ทุ่มเทอย่างนี้เป็นต้น เพราะว่า อย่างสมมุติ ถ้าเราจะเข้าไปสู่ในองค์กรไหนปุ๊บเนี่ยมันจะถูกลึงรัดด้วยองค์กรนั้นวัฒนธรรมประเพณีแต่สังเกต กลุ่มเราที่ สอนกันนะไม่มี พวกเราไม่มีอัตลักษณ์ลงองค์กร สังเกตดูที อยู่แบบต้องระวังนะนิสัยเลื่อนลอยเนี่ย หลายองค์เป็นแบบนิสัยเลื่อนลอยไปเรื่อยอ่ะต้องระวังนะครับมันจะกลายเป็นเหมือนผีตองเหลือง คุณจะสร้างอะไรไม่ได้เลยในชีวิตเนี่ย แล้วคุณก็ต้อง ตอนจะหมดไปเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเศร้าใจกับชีวิตตัวเองเหลือเกินเนี่ย โอ้โหเราสร้างออกมามันไม่เป็นชิ้นเป็นอันอะไรให้เห็นเลยอ่ะระวังมันจะเศร้าใจนะครับลึกๆจริงๆอ่ะ มันจะกลายเป็นเหมือนผีตองเหลือง เอาไปตรงนั้นก็ไปทำตรงนั้นไปทำตรงนั้นไปทำตรงนั้นไปเรื่อยนะครับ แล้วมันไม่ได้ไง แต่ถ้าตนเองได้ก็ไม่ว่ากัน เข้าใจไหมครับ หรือไปเป็นไปไปทำแบบยึดมั่นก็ไม่เอา ว่าเราจะต้องยึดโยงจนเนี้ย สถานการณ์มันเปลี่ยนเราก็ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนมัน มันมันไม่ไหวแต่เว้นเว้นไว้เราต้องการอยากจะบำเพ็ญ ได้บารมีได้อะไรก็ว่ากันอันนี้ไม่ไม่ว่ากันแล้ว แต่ต้องการบอกว่าถ้าพุทธศาสนามันฝังรากไม่ได้ ไม่สามารถจะยึดโยงคนได้เป็นประโยชน์แก่มนุษย์ได้ ก็ต้อง ก็ต้องหาสถานที่ที่มันสอนได้หรือว่ารวมกลุ่มชนได้เร็วที่สุด มันเป็นแบบนั้น ต้องกล้าเดิน แต่ไอ้ตรงนี้แหละมันยากตรงที่ว่าเดินเนี่ย ถ้าสำหรับคนยึดติด สำหรับคนเลื่อนลอยก็ไม่ยาก แต่ว่าก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกันสังเกตดูไหมไปเรื่อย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  หรือสำหรับคนไม่ลุก อยู่อย่างเงี้ยไม่อยากทำอะไร จะเยอะมากครับ สังเกตดูดิในวัดวัดหนึ่งในองค์กรองค์กรหนึ่งทั้งหลายมันมีผู้กล้าอยู่ไม่กี่คนหรอก นอกนั้นก็ หลบ นะครับหลบซ่อนตัวอยู่นั่นน่ะ มันก็เลยปลูกฝังอัธยาศัยทีนี้ ปลูกฝังอัธยาศัยเรื่อยๆเอื่อยๆ นั้นตรงนี้ แก้ยากนะครับถ้าหากว่าเคยมีอัธยาศัยแบบไหนมาแล้วเนี่ยแก้ยากมาก ท่านต้องเป็นผู้แก้ตัวเอง นะครับ เช่นว่า อัธยาศัยไม่อยากรับผิดชอบอะไร อย่างเห็นเน้นปล่อยมันที่หลบมันมันไม่ขี้เกียจไง เณรก็คุยยากเลย เดี๋ยวไล่ส่งนี่ได้ว่างั้นเถอะ ไอ้ถ้าจะให้ไปรับผิดชอบนี่ไม่ไม่ไหว แต่ละคนดูทีเนี่ยว่าไปคนละทิศละทางอย่างเงี้ย อย่างนี้ไม่ได้เลย คือไปใช้ทิฏฐิหรือ อย่างนั้นใส่เขา มันไม่มีแล้วครับ ไอ้ผ้าพับเนี่ยมันหมดแล้ว ท่านจินตนาการอยู่ในใจท่าน แล้วท่านก็ไปสร้างได้ท่านจะสร้างเณรก็มาพระออกมาโยมมาเป็นพันก็ได้ แต่ท่านอยู่ในห้องคนเดียวนะครับ แล้วก็จินตนาการเอง แล้วก็ออกมา มาอยู่ในโลกความเป็นจริงตอนกินอาหารบิณฑบาตนิดเดียว แล้วท่านก็ไปนอนซึมอยู่กับในโลกจินตนาการเนี่ย ว่าเรามีพระมีคนดูแล แล้วก็แหมพวกนี้ว่างนอนสอนง่ายว่างั้นเถอะ เราไปสวดมนต์ก็มีพระอยู่กับเราเป็นพันรูป ว่างั้นเดินสามเณรก็เรียบร้อยนั่งสมาธิคู่กับเรานะท่านจินตนาการได้ แต่ไม่ใช่โลกความเป็นจริง นั่นแหละคือ บางคนก็อยู่ได้แค่นั้นนะ แต่ไอ้โลกความเป็นจริงก็ดูนี่เนี่ยดูดูเนี่ยความเป็นจริง ขาเขาก็ขยับมบมบมบ <laughs> นั่นแหละอันนั้นก็มองแล้วก็รู้สึกว่า เข้าใจอย่างนี่คือความเป็นจริงของชีวิต ท่านก็อยู่เงี้ยตื่นขึ้นมาแล้วดูความเป็นจริงอย่างนี้ นะครับ เขาก็เป็นของเขาอย่างเงี้ยหลับบ้างตื่นบ้างเนี่ยแต่ว่า จะให้ข้อมูล นี่คือความเป็นจริงท่านต้องต้องต้องอย่าหลับต้องอย่าหลับ ท่านมาหาชอบหลับ ชอบหลับ มันก็เลยไม่ทันใช่จินตนาการแล้วก็บอกว่าต้องอย่างนี้ เขาไปทำงานเงี้ย ใจเขาชอบแบบนั้น แต่ว่าเออเราจะ คุยกับเขายังไง ที่เขารู้สึกว่าเห็นคล้อยตามเราแต่ไม่ใช่บังคับนะ โอ้นี่ต้องใช้ปัญญาค่อนข้างเยอะถ้าใช้อำนาจมันไม่ยากหรอกครับทุบตึ้ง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 แต่หนักเข้าท่านจะอยู่คนเดียว บังคับแมวก็ไม่ได้ มันเป็นขนาดนั้นนะคนบางคนมันถึงนอนเซ็งแล้วเบื่อเป็นไง พระหลายองค์สังเกตดูทีไม่อยากทำอะไรนอนเซ็ง เบื่อตื่นขึ้นมาอยู่ยุ่งมัน มันก็กลายเป็นคนงี้และมีโอกาสเป็นสูงนะครับคนที่เรียนมานั่งมากอย่างพวกเราเนี่ย มีโอกาสที่จะอยู่องค์เดียวแล้วก็อยู่แค่กับต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ไปสิ มันไม่เถียงเราไง เออเลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรต่างๆไป แล้วอีกทีก็ส่องพระครับเอาพระมาส่องพระ อยู่แค่นั้นแหละ แล้วงั้นก็ไปเที่ยว คลายเครียดกัน รวมตัวกันหน่อยรับกิจนิมนต์มาพอได้เงินทองมานิดหน่อยก็เหมารถตู้เข้าไป โคราชบ้างไป หัวหินบ้างไปแล้วก็กลับมาก็มานอนเซ็งกันอยู่งั้นนะครับ ในชีวิตนั้นแล้วก็รอเสียชีวิตไป แล้วก็เวลาไปเผาก็เอาคุณความดีมาสรรเสริญกัน ว่าโอ้โหคนคนนี้เรียนจบนู้นมาเรียนจบนี้มาเป็นครูสอนทำประโยชน์ให้กับ <coughs> วัดวาอารามประเทศชาติพอสมควรว่างั้นเถอะ ถ้ามีนิดหน่อยก็เอา มี อ่า ประกาศเป็นหางว่าว โกหกทั้งนั้นแหละ เข้าใจไหมล่ะ คือคือความดีไปปรากฏตอนเสียชีวิต <laughs> แต่ตอนมีชีวิตอยู่จริงๆไม่ค่อยทำอะไรหรอก เข้าใจยังเป็นระบบการสร้างภาพเนี่ยจะเยอะเอออันนี้เดี๋ยวพูดไปไม่มีดีเดี๋ยวจะกระทบกันขอไป แต่เรานี่พูดทั้งหมดก็พูดพวกเราแต่เผอิญท่านนายไป กระจายอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร พูดให้พวกเราเป็นข้อคิด ว่าเราจะเลือกชีวิตแบบไหน จะเลือกชีวิตแบบประเภทที่เรื่อยๆเอื่อยๆ เป็นประเภทที่เหมือนผีทองเหลือง หรือจะเป็นเป็นพวกที่สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างบ้านแปลงเมืองหรือสร้างบ้านสร้างเมืองแบบยึดมั่นถือมั่นหรือ มองตามสถานการณ์ตรงไหนที่มันเจริญตรงไหนที่มันจะ เอ่อทำให้พุทธศาสนาเจริญหน้าที่ตรงไหนช่วยกันไปทำที่ตรงนั้นและให้เป็นประโยชน์แก่มนุษย์ สังคมประเทศชาติได้อย่างแท้จริง วันนี้ก็เลยสรุปไว้ พอสมควรนี่ยัง อายอมรับพรกันนะ อามาก็เลยพูดไปแบบนี้พูดจริงๆต้องการจะกระตุกท่านมหาอำนาจเท่านั้นเอง <laughs> ไม่ใช่องค์อื่นเลยหรอก พอพูดอย่างนี้สามเณรก็ดีใจนะ พูดต่อไปอาจารย์เรามองโลกออกเลยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมได้หัวเราะดังอ่ะ แปลว่าอะไรหนู ถูกใจนะใช่ป่ะ โอ้โห งานนี้เสียเลย อ่ะตั้งใจให้พร